โอ้โหบินบินโอ้ ตะเพียน โอ้โอ้โหรอบนี้ ชนปึ้ง ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง <laughs> โอ้โหบินเร็วจังนะฝาตรงนี้ แต่มีกี่ตัวมีหลายตัวโอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้รอบนี้ยกแทบไม่ไหวครับโอ้ย โอ้ยเฮ้ยอยู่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  ใหญ่ด้วยมั้ง ทำไมขึ้นหนักจัง อีกาเอ้ย ปากกาเข้าว้ายแจ๋วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว อุ้ยโดด โอ้ยไอ้แรดมาแล้วแรดมาแล้ว แรดมาแล้ว แรดมาแล้ว แจ๋วตัวนี้ ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับท่านผู้ชมครับ ก็วันนี้พามาอ่อยเหยื่อตักปลานะครับผมก็คือ มากับจ่อยนักล่าท่าจีนนักล่าท่าจีนนะครับก็คือ เขา มาอ่อยเหยื่อนี่เหยื่อของเราก็เป็นกากมะพร้าวกับอาหารเม็ดนะครับ ไป เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เข้าไหม เราจะไหลลงไปข้างล่างเอาเพราะว่า ตรงนี้มันผักมันน้อยเดี๋ยวลงไปข้างล่าง วันนี้อยู่กัน ยาวๆ มีตัวดึงไหม มันก็ไม่เห็นนะนะ เพราะเป็นอาหารมันไม่เห็นว่าดึงหรือไม่ดึง ปั๊บหูวิ่ง
แล้ว
โอ้โหโดด
ใหญ่ด้วย งัดไม่ทัน
เอ้ามีมีอยู่อยู่อยู่ จักอยู่ จักอยู่ ไหนอะ นั่นไง สี่แต้มโอ้ยแจ๋ว ตะภาคใหญ่ตัวหนึ่ง
คนตักยังแรงยังไม่มาครับ
แรงยังไม่มา
เช้าไปหน่อย
ตื่นใหม่ฮะ
อ่าเช้าเช้าไปนิดนึงแรงยังไม่
ฮัดยาอายาอายา
ยังไม่ค่อยมีแรงตัก แบบนี้ปลาตรง สวย
หึ
แบบนี้ปลายาก สวย
เออ
แกะง่ายหน่อย
วางกับยา
อ่า มันมีไซส์โลนะเมื่อกี้เนี้ยเหมือนปลาแรดก็เหมือน ผม
เห็นมันพุ่งเข้ามาในป่าอยู่
ผมไม่มีแรงงัดก็วิ่งขึ้น
<laughs>
หนักครับ หลายคนหลายคนเขาก็บอกกันว่าทำไมยก
ก็ ทำไมยกเร็วๆใช่ไหม
อ่าทำไมยกลองมาตัก
อยากให้อยากให้มาจับเอง
ลองมาจับดูว่ามันหนักแค่ไหน
เออ อยากให้จับเองนะ
ครับ
ผมลองแล้วครับ ผมถึงให้จอยตัก <laughs> เพราะผมงัดไม่ไหว
อ่า
ปลาเข้านะแต่เรางัดไม่ไหวอะ แรงไม่พอ
เลือก
ไอ้ถึง
แรงสวิงอะไม่เท่าไหร่อะแรงน้ำไง
เออแรงแขนน่ะ
มันไปเจอช่วงน้ำกดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
แรงแขนน่ะผมมันได้ แต่ตัวผมมันเบาพอยกที ผมก็จะหล่นน้ำ
ครับ
มานานประมาณนี้ครับไปพุ่มใหม่กัน
นะครับ
ลงสวิง มีชนไหม
นี่นะ
หรือจะเงียบพอหนึ่งตัวละ โอ้ยตะเพียนหางแดงอุ้ยหางแดงหางแดงใหญ่อะ
เริ่มเริ่มมันเพิ่งเริ่มมา
เอ้ย
เพิ่งเริ่มมา
เจ๋วอะ หางแดงใหญ่ด้วย
รอบสองน่าจะรวย
เอาเต็มที่วันนี้ ปราบ ปราบ อืมอืมอืม ครับ
<laughs>
อะไรหลายตัวเลย
เหนียวน้ำวน
น้ำวน
อ๋อน้ำวน
มีไหมเฮ้ยมี
ไปหมดแล้วมั้ง
มีมี
ไปไหนแล้วล่ะรอดหมดแล้ว
เหลือตัวเดียว
โอ้โหตัวเดียว รอดหมด มันกินหมดแล้วนะ ไม่ ไหวไหม
ก็กูเห็นโอ้โหไอ้กอเล็กๆมันลอยเป็นผื่นว่าแล้วไอ้จอยเหยื่อไอ้จอยลอยก็เป็น
<laughs> อันเนี้ย ลากผักทำไม
ผักใหญ่อะดิ ลากยาว <coughs> วิ่งปุ๊บ โอ้โหบินบินโอ้ ตะเพียน โอ้โอ้โหรอบนี้ รอบนี้ได้เยอะ โอ้โหแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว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  บานเลยรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แจ๋ว เออเข้าดีเข้าดีแฮะ
อ่า
ถ้ามีอาหารนี้หางแดงนี่เยอะมากเลย ผมเริ่มเข้าใจละ คิดวันนี้กับคิดทบทวนย้อนกลับไป
อ่า
ทำไมมิสเตอร์สันตกปลาตะเพียนหางแดงได้เยอะ รู้แล้ว <laughs> เอาไปอ่อยในพุ่มอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆหย่อนเอาทีละตัวสองตัว
อ่า
รอมันมารวมฝูง ไอเราก็คิดจัง ว่าทำไมปลาเยอะ ที่นี่ก็เยอะ
ปลาจีนก็เยอะนะครับ
นั่นแหละ
นี่ฮอตบอดี้
เออ อ้วนบุ๊บอ้วนบุ๊บ
แปดสิบบาท ที่เขาขายกัน
เราต้องมีไอ้นี่ มีอ่าง
อ่า
เลี้ยง มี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  มีหนึ่งละ พุ่มนี้ไม่ค่อยเข้าอ่ะ สี่ตัว
อืม
ไม่ค่อยเข้า
ยังยังยัง
ไม่อ่อยตัวใหญ่ๆไว้จ่อย
<laughs>
เออ
อ่อยตัวเล็กจัง
จะไปหาที่ไหนได้วะ มันก็ต้องไอ้นี้มันยังไม่เข้าปลาใหญ่มันช้า กว่ามันจะว่ายน้ำมาถึง
จะชนแล้วนะจ๊ะ อืมอย่าดีดแรงสิเดี๋ยวพวกหนี พวกของอยู่ในพุ่มนี้อยู่เลย วึบ วึบ ชนปึ้ง ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง <laughs> โอ้โหบินเร็วจังนะป่าข้างนี้ แต่มีกี่ตัวมีหลายตัวโอ้ ไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้รอบนี้ยกแทบไม่ไหวครับโอ้ย เจ๋วเลยวะ คุ้มค่าที่เอาอาหารมาอ่อย <laughs> เจ๋ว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  ทีหลังไม่ต้องนะข้าวโพดอ่ะ <laughs> ตัดมาใส่รถ เข็นมาซะเหนื่อยเลย
โคตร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 เหนื่อยอ่ะเห็นข้าวโพดอ่ะ
<laughs> อันนั้นข้าวโพดเหนื่อยอันนี้แบกมากระสอบหนึ่งกับก็นี่ใส่หน้ารถกับท้ายรถมาได้สบายเลยเนี่ย แจ๋ว อ๋อ ถ้าอยากตักบอกเดี๋ยว อาหาร ซี พี เขามาช่วย
อ่า อาหารดีเท่านั้นนะยี่ห้อ
<laughs> เอออาหารดีเท่านั้นนะมาจะเข้าแบบนี้ แจ๋วเลยอะ ไปสู้ได้พอเช้าไม่หิว น้าจ่อยกินอะไรมายัง
เออ กินปลานี่นะครับ
กินปลาดิบเนี่ยนะ
อ่ะ
กัดหัวเลยนะ ลืมทำน้ำจิ้มมาด้วยนะ หันต่างประเทศเขากินกัน
ได้ โอ้โห
น่าอร่อยดิ
โหดเกิน
<laughs> โอ้โหเต็มกระมังแน่วันนี้ถ้าทำอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
แจ๋ว เรามาเริ่มอ่อยกัน เลยนะครับเอาพุ่มนี้ด้วยไง
เอาหน่อยเดียวหน่อยเดียวทั้งผ่านทั้งผ่าน
ไม่ เดี๋ยวจะไม่ทันใช่ไหม อ๋อ เผื่อไอ้แรดมันจะมากินไอ้ขบไง อาหารที่เราจะอ่อยก็คือ
เหยื่อสูตรของเราคือ
เป็นกากมะพร้าวกับอาหารปลานิลเล็กนะครับ ซี พี เราอ่อยไปตรงนี้เลย เทเป็นฟองเลย เกินพักไว้ เผื่อมันตีมันจะได้ลง นี่ ขาวขาวโบ๊ะอย่างนี้เลย เห็นกันไหมครับท่านผู้ชม ขาวโบ๊ะเลย นี่ เรียบร้อยแบบนี้ ตาย ฆ่าปลาฆ่าเหยื่อครับตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวจะทำให้แค่พุ่มเดียวนะครับที่เหลือเดี๋ยวผมขอไปอ่อยแล้วก็เรามาดูตอนว่าตอนตักกันเลยครับผมไป
ไม่ใช่อะไรนะ
โอ้โห ไป ผมว่าไม่ได้กินหรอก <laughs> เปลี่ยนดีกว่าไหม
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไปแล้ว บอกแล้วให้ผมทำแล้วหมดสิทธิ์ ไม่ได้กิน หมดหรือยัง หรือยัง เหมือนไปโดนกิ่งไม้อะตอนผมตักทีแรกอะ หรือปลาชนก็ไม่รู้ แล้วจ่อยดันเข้าไปมันยังไม่ชนเลยเลย ผมว่าปลาชนของผมมั้ง
อ้าว
โอ้ยเฮ้ยยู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  ยู ใหญ่ด้วยมั้ง ทำไมขึ้นหนักจัง
ปากกา
อีกา เอ้ย ปากกาเข้าว้ายแจ๋วหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว โอ้ ทีแรกดำๆผมนึกว่าเป็นไอแรดนะนะ
เหมือนตอนแรก
ได้เป็นปากกาครับ เอาแล้ว โอ้ทำไมไม่กินเบ็ดถ้ากินเบ็ดนี้ปิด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 สวยเลยเนี่ย
อ่า
อ่ะโยนโยนโยนมาใส่นี่ เดี๋ยวนี้ตักน้ำใส่ อืม สวยเลยอะ แจ๋ว
เฮ้ยตัวนี้ตะเพียน
เออตะเพียนใหญ่ เออตอนที่ผมดันทีแรกผมว่ามันดึงดึงดันดันมือออกมาผมว่า
ใช่ครับ
ผมว่าปลาแหละเขากินท้องป่องเลย
โอ้โห
อืม อ้าวปากกาก็เข้าแฮะ
อ่า
สงสัยมันอยู่นานใช่ไหม
ใช่
เหยื่อมันอยู่นาน ปลาเพี้ยปลาเพี้ยว้าว มาเรามาดูปลาเพี้ยกัน ตัวไซส์นี้ ถ้าทางเหนือนะ ได้ลาบแล้วเนี่ย ลาบลาบอ่ะ นี่โอ้โหแจ๋วครับใสสวยครับ ตามต่อครับ ใช่แหละ เพราะมีกากมะพร้าวแต่ไม่มีตัว เอ้า มีตัวหนึ่ง เอ้า สองตัว สามตัว ว้าว แจ๋ว
ปลาฉลาดก็มานะ
เออ ฉลาดก็มา ฉลาดปล่อยมันเถอะ เรา ปลาเนื้อน้อย กลางเยอะ
คนชื่อฉลาดกินแต่กินไม่ปลาเข้าทุกอุ่น
ตัวมัน
อะไรขึ้น
ปล่อยไป ไปแล้วปุ๋ม โอเค เดี๋ยวพุ่มใหม่ อุ้ย โดด โอ้ย ไอ้แรดมาแล้ว แรดมาแล้ว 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 แจ๋ว ตัวนี้
เจ๊บ่นไม่อยากกินอยู่
<laughs> ไซส์เนี้ยกินคนเดียวอิ่ม
อ่ากินคนเดียวไงให้เจ๊กินคนเดียว
ต้องกินไซส์ใหญ่ๆ แต่มันยังไม่เข้า เงี้ยงมันเยอะเกิน
ฝากถึงเจ๊เมย์ด้วยนะครับตัวต้มยำตัวราดพริกครับสองเมนูนะครับตอนนี้
เออ อิ่ม
ช่วยช่วยแชร์ให้ถึงเจ๊ด้วยนะครับ
อืม นี่ปลาแรดครับ ปลาพรมครับ อืม มันชอบบินขึ้นผักแล้วไปเลย มันก็ไม่ทันมัน เยอะใช่ไหม โอ้ย ไม่ใช่น้อยๆนะนี่ไอ้เหี้ย นึกว่าตัวที่บินขึ้นผักหนีหมด ไอ้ข้างบนก็
ครับ
โอ้ย ตัวข้างบนก็ไม่หล่น เอาข้างล่างก่อนเถอะ โอ้ คุ้ม รอบนี้ นึกว่า ตัวบินบินนึกว่ามันจะนี่ หลังแทงแล้วมั้งหนาม เออหล่นมาแล้ว กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง
นะครับอ๋อ
หกตัว เจ็ดตัว นี่ไซส์ใหญ่ อืม บิ๊กเมเจอร์ของเราตัวใหญ่ๆมาก่อนพวกเลย ตัวนี้ฮอตเป่งๆเลย
อันนี้น่าจะเป็นคู่มา
ลงกัน นี่คู่มั้งไง นี่ เป่งๆเลย
อ๋อ
โอ้ย เจ๋วว่ะ รอบนี้
โอ้รอยโดนนักล่าตะคบมา นักล่าตก
ตัวนักล่ากัด เฮ้ยบางทีหน้าหนาวมันก็เป็นแผลนะน้าจ่อย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ปลาบ้านผมมันเป็นแผลอย่างนี้นะหน้าหนาว
อืม หรือไง
ใช่ แจ๋ว ปุ่มสุดท้าย มี สองตัวสุดท้ายปิดฉากได้สวยงาม โอ้โห แจ๋วๆเลย
มาแล้วครับปลาตะเพียนครับปลาตะเพียน
โอ้ โลละสามสิบบาทไง
โลสามสิบบาทครับ สี่โลร้อยเดียว
ปรับ เรียบร้อยครับผม มาท่านผู้ชมดูประมาณสิบโลได้ ปลารวมของเราแจ๋วอยู่ ในปลากาหนึ่งตัวเพียหนึ่งตัวแล้วก็ปลาแรดนี่ไงหนึ่ง ปลาแรดหนึ่งตัวนะครับประมาณสิบกว่าโลครับผมอ่ะไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ก็กราบสวัสดีครับ